ครับผมอีกครั้งหนึ่งนะผมพามาเดินตลาดเชียงตุงนะกาดหลวงเชียงตุงนะผม ก็มาเชียงตุงก็ต้องมาแอวกาดเขาส่วนหนึ่งฮะผมจะพามาดูแอวแบบ อ่าแอวกาดหลวงเชียงตุงนะ จะดูบรรยากาศ เขาขายของขายสินค้ากัน เอ่อกาดเชียงตุงนี่ถือว่าเป็นกาดที่ ตลาดชนเผ่านะเดินเที่ยวสนุกผมนักท่องเที่ยวมาก็ต้องมาตรงนี้นะกาดหลวงเชียงตุงจะเห็นมีความหลากหลายนะอ่าจะได้มีแม่ค้าเอาสินค้ามาวางขาย อ่าเดี๋ยวก็ซื้อที่หลัง เดี๋ยวก็ซื้อที่หลังนะผม ก็พวกงา โอ้สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่สวยครับผมสตรอเบอรี่ก็มี เชอรี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ปออะ
เออ ครับเดินเที่ยวอ่าไปตั้งกาดปุ่นก่อนนะ อ่าเดี๋ยวสินค้าค่อยมาซื้อทีหลัง มาเดินแอวกัน ข้าวหลามเชียงตุง
ค่ะข้าวหลาม
อ่าแล้วก็ตรงนี้แม่ค้าขายย่อยนะขายผลไม้ขายอ่าอะไรต่อมีอะไรนะผม
ค่ะ
สตรอเบอรี่สวย
ก็กระบวนผ้าเก่งนะ
มะม่วง ดูบรรยากาศแบบกว้างๆนะตลาดเชียงตุง อ่าตรงนี้ที่เห็นนี่ไหมค้าเขาเอาใส่ตะกร้าขายตรงนี้เป็นขายปลีกโอ้ สตรอเบอรี่ใหญ่แล้ว นี่ อ่าไปพุ่นก่อนไปกาดไปที่ขายฟักขายเยอะ
ไม่นอน
ครับผม ตลาดเชียงตุงนี่ถือว่าเป็นตลาดที่เดินเที่ยวสนุกนะฮะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยว ดูมุมกว้างๆครับ บางทีสินค้านี่ผมไม่ได้ถามราคานะไม่ได้ซื้อนะเดินดูบรรยากาศ ผมเคยพาไปตลาดเมืองยองไทยลือนะตลาดเมืองยองเขาได้ข้าวเช้านะผม นี่ข้าวสวย ตลาดนะครับบางทีก็ขายแบบแบกกัดดินนะ
ข้าวหลาม
ข้าวหลามก็มีครับผมข้าวที่
เอาเมมัน ข้ามเลย
ดักแด้ผึ้ง ไอ้ถั่วลันเตาต้มนะเดี๋ยวก็ซื้อ ผมพามาดูอีกช็อตนึงนะอ่าแอวกาดเชียงตุงตรงอีกมุมนะผมจะพามาดูด้านในนะผม อ่ากาดแบบ สตรอเบอรี่นี่สวยลูกใหญ่นะครับเมืองไทยมาขายนะดอกไม้ ดอกไม้นี่ก็บางทีก็มาจากเมืองไทยนะ ขายอาหาร ผมไม่ได้ถามราคาเดี๋ยวเจอสินค้าได้อาจจะซื้อเนี่ย ไม่รู้จะซื้ออะไรเดินแอลก่อน นวดขายปลาหั่นเป็นชิ้นๆก็มีนะขายปลา ปลาเป็น นี่ขายปลาผม แม่ค้าเขาหั่นเป็นชิ้นๆด้วยปลาเป็นตัวด้วยเป็นกิโลเป็นชั่งก็มีครับผม มะขามป้อม ของทะเลของอาหารแห้ง ก็ บางทีก็มาจากทางพม่าครับผม อ๋อปลาทูเค็ม ขนมเส้นขนมจีน ตอนนี้กระหล่ำดอกที่นี่เขาปลูกในชุมชนปลูกแล้วผม พืชผักในบางทีปลูกนะ ของทะเล มีปลาหมึกมีกุ้ง เชียงตุงตัวนี้ เรียกว่าของทะเลก็ถึงนะผม
ทำทำแจกกันนะลูก
ขายข้าวหลากสีนะผมข้าวหลากสีตัวนี้เขาชอบอยู่นะ ผมจะเดินไวนะไม่ได้เดินช้านะ อ่าดูสินค้าไป ไปจะปุ่น
กินมัวไง
อ่ายังไม่เห็นมีนะ จะหานอขม ไปใส่ นอขมอ่ะสหานอขมละ ฮะบางประหยัดมีแล้วนะนอขม มีเตา ก็จะดูหานอขมนะผมแค่นี้ ราคาขายผักปกตินะ
เป็นก้างขวางคอใครจะไปให้มันอยู่ ฟังมาคุณเป็นเขาเบาเขาบอกว่าเขามีสังเกตก็ว่าเขาบอกว่าเออเออก้มสุดเขาคอยหาปกันทั้งก้อยเลยว่ะ เป็นไงล่ะกู
ไม่มีนะผม อ่านอขมนี่ เอาไปใส่เนี่ย ผมหานอขมไม่มีนะเพราะเพราะว่าวันนี้อยากนอขมผมเห็นที่มันไปยากนะเดี๋ยวดูต่อนะว่าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวดูต่อนะ ผมนี่ก็ชอบตลาดเชียงตุงเดี๋ยวดูต่อนะผม ครับผมผมมาดูอีกมุมหนึ่งฮะตอนนี้เข้ามาด้านในนะมาดูที่เขาสินค้าสินค้าผม เครื่องจักสานต่างๆนะที่กลุ่มทางเชียงตุงงานแฮนด์เมดนะเขาขายในตลาดนะดู ที่จริงก็สวยๆนะผม อยากจะซื้อกลับไป แต่มันลำบากนะ กุ๊บ ดูของเขา ไอ้นี่ เอ่อใส่ขนไอ้ ธนาคารประมาณนั้น สินค้านี่ ท้องถิ่น ขันโตก แอปเข้า สวยๆนะผม อ๋อมาดึง อันนี้ผมเคยนำเสนอเพราะว่าผมทำที่ผมเป็นนำเสนอที่เขาทำก็มีนะอ่าไหเข้าหม้อนึ่งนะอันนี้เป็นแบบของอ่า ท้องถิ่นนะอันนี้ของตั้งเบิ้งว่าเฮ็ดเนาะ
อ่า
อ๋อพี่น้องอ่าพี่น้องร้อยพี่น้องไตนี่อันนี้
เป็นน้องหลอยเฮ็ด
พี่น้องร้อยเนาะ
อันนี้เป็นน้องหลอยเฮ็ด
อ๋อครับผม
เป็นน้องหลอยเฮ็ดเขาหมูเฮ็ดอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ เนาะเนาะเนาะ
อันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเป็นน้องแอน
อ๋อปืนกระบาลนั้น
อันนี้เป็นแอนเอออันนี้เป็นแอน
อ่าแอนนี่เป็นชาวดอยนะฮะชาวดอยเขาเก่งนะ
เอออันนี้อันนี้เป็นหลอย อันนี้เป็นแอน
เป็นดอยเนาะอ๋อเขายังใจอยู่เนาะ
อันนี้เป็นไต
อ๋ออันนี้ใส่ปืนเข้าเนาะ
อ่าอันนี้เป็นเขา
อ่าอันนี้เขากล้าเป็นบ้านเนาะกล้าเป็นบ้านเนาะ
เพิ่นมาส่งเพิ่นเฮาก็อ่ะ
มาส่งเป็นเท่าเนาะโอ้
ทำหมูเฮ็ด
เนาะ
อืม
พี่น้องดอยนี่ปืนหมูเนี่ยหมูเขาแอนนะเขาหมูเขาแอนบนนั้นโอ้งามงามเสียดายนะผม
อืมเพิ่นหมูว่าเพิ่นมาส่ง
เอ่ออันนี้งานแฮนด์เมดงานฝีมือจริงๆฮะ
อันนี้ทำเป็นหมูเชออันนี้ทำหมูเชอเฮ็ด
อ๋อเนาะ
สองปลาหมูเชอ
บูเซอร์ก็เฮ็ดเนาะอ๋อ
อืม
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้โอเคละ
ถ้าเขาเนี่ยเป็นไต
อ่าเขา
ไต้ไต้พี่น้องขืน
พี่น้องขืนเนาะอันนี้ใส่เต้นใส่หมูวัดห้องอย่างห้องซ่าห้องอย่างไร
เออพี่น้องเจ้าขืน สักข่าว
อ๋อซ่าเข้าซ่าเข้าอ๋อซ่าเข้าผมนะอืมอืมต้องเขา
สักข่าวส่งซ้อมวัด
ไอ้นี่ครับผมอ่างานทางเชียงตุง อันนี้เนอะเนี่ยต้องเอาผมดูนะฮะ
เอาค่ะ
ได้ความรู้ครับ งานให้เบ็ด อันนี้ศาสตร์เสือนี่ศาสตร์ ศาสตร์นี่ ก็ ไว้สำหรับ เกษตรกรเขาใช้นะ ดูต่อ เนี่ยขันโตกนะสวยๆนะผมกลุ่มชาวดอยนะเขาทำนะผืนไว้ ขันโตกผืนแอนนะ โอ้ที่ก็มี อ่านี่หวายโหนี่ยังดีอย่างแปลงใหญ่นะ
ไทยมันจะได้
เออนี่น่าจะมาจากเมืองไทยด้วยน่าจะนะ ลายมือแบบนี้ แล้วก็เก็บตะกร้าครับผม เออ เอาก็ ซอยนี้นะก็ส่วนหนึ่งนะที่เขาขายสินค้าที่กินมาดูเดี๋ยวดูต่อนะครับผมดูต่ออีกซอยหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวดูต่อนะครับผม อ่ากาดเชียงตุงนะครับ